สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานกปรนะคะเพื่อมาพูดคุยกันถึงภารกิจในการพัฒนากับทางท่านเลขาธิการกปรนางสุพรตรีนรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทางสำนักงานกปรได้ก่อตั้งมาเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนมาถึงวันนี้ค่ะผ่านมา สี่ ทศวรรษครบรอบ สี่สิบสี่ ปีแล้วที่ได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางในการประสานกำกับดูแลแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านเลขาคะได้มีแนวทางในเรื่องของการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรเป็นหน่วยงานกลางในการประสานกำกับดูแลและติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจนมาถึงวันนี้ได้นะคะเพราะก็เราได้ทำงานสนองพระราชดำริทุกพระองค์มาอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงการนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการมาจบจนถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งจะครบ สี่สิบสี่ ปี อย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ เก้า นะคะ เรานับโครงการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เรามีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริรวม ห้าพันสองร้อยหนึ่ง โครงการ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีโครงการเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งจากพระราชดำริตรง ทั้งจากฎีกาที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ แล้วก็หน่วยงานขอพระราชทานให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ซึ่งยังมีการดำเนินงานโครงการเหล่านี้อย่างต่อเนื่องตลอดมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดจากการทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกปรจำนวนทั้งสิ้น แปด โครงการนะคะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีฎีกาเข้ามาก็อีกจำนวน ห้า เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการพระราชดำริตรงอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แล้วก็ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและและพระบรมวงศ์ซึ่งในงานเหล่านี้เราก็สืบสานรักษาและก็ต่อยอดให้ต่อเนื่องต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่ทางท่านเลขาบอกในเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดทางสำนักงานกปรเองได้ดำเนินการในเรื่องใดไปแล้วบ้างคะอยากให้ทางท่านเลขายกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะในส่วนของการสืบสานรักษาต่อยอดสำนักงานกปรได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเชื่อมโยงต่อยอดกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้คณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีท่านองคมนตรีเจ็ดท่านเป็นประธานและเป็นรองประธานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสำนักงานกปร.เป็นฝ่ายเลขานุการ นำมาสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนนะคะทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเช่นการพัฒนาแหล่งน้ำก็จะดำเนินงานควบคู่ไปกับการอนุรักษ์พื้นที่ป่านะคะแล้วก็อนุรักษ์พื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น มีอ่างเก็บน้ำแล้วข้างบนมีต้นน้ำเราก็จะมีการจัดทำอาจจะมีการปลูกแฝกหรือทำฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือมีการปลูกป่าเพิ่มเติมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละพื้นที่ซึ่งแตกต่างกันนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปพร้อมกับการเข้าถึงด้านสาธารณสุขและการศึกษาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาปลายน้ำโดยเฉพาะการพัฒนาอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงเวลานี้วันนี้ค่ะณวันนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานกปร.ได้สืบสานพระราชดำริเคียงข้างประชาชนก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ ทางสำนักงานกปร.เองมีเป้าหมายสำคัญที่วางไว้แล้วก็จะดำเนินการต่อไปในเรื่องใดบ้างคะเนี่ย
ในเรื่องของการขยายผลพัฒนาไปสู่กลุ่มเป้าหมายนะคะเรื่องแรกก็สิ่งที่เราจะทำก็คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาและศูนย์สาขาในมิติต่างๆตลอดจนแลกเปลี่ยนองค์ความรู้โดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงนะคะหรือทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆเช่นมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัดและมหาวิทยาลัยมาเลเซียแห่งรัฐกลันตันนะคะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องเครือข่ายขยายผลการพัฒนา
ค่ะ
เพื่อต่อยอดไปสู่เครือข่ายอื่นๆนะคะนอกจากนี้เราก็มีการขยายผลสู่เยาวชนนะคะผ่านโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริหรือ อาร์ ดี พี บี Camp นะคะซึ่งสำนักงานกปร.ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดเป็นรุ่นที่ สิบห้า แล้วนะคะเราได้ให้ความสำคัญในการเผยแพร่องค์ความรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเปิดรับสมัครในระดับอุดมศึกษาในรุ่นละประมาณหนึ่งร้อยคนแต่ตอนนี้เราลดเหลือแค่แปดสิบคนเนื่องจากว่าร้อยคนเนี่ยอาจจะมากจนเกินไปคุณภาพหรือผลผลิตที่ได้เนี่ยเราก็คิดว่าเราลดสเกลลงหน่อยเพื่อให้ได้คุณภาพที่มากขึ้นเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริโดยมาเรียนรู้แนวพระราชดำริทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้วก็หลังจากนั้นน้องๆเยาวชนก็จะนำความรู้ไปจัดทำโครงการตามหัวข้อที่สำนักงานกปร.กำหนดและส่งเข้ามาประกวดโครงการอีกครั้งเพื่อชิงทุนการศึกษาและชิงรางวัลต่อไปด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นอกจากได้ความรู้ได้ความสนุกสนานแล้วก็ยังได้รับรางวัลกลับไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการขยายผลองค์ความรู้ไปสู่เด็กนะคะ
ค่ะ
ผ่านรถโมบายซึ่งรถโมบายตัวนี้เป็นนิทรรศการเคลื่อนที่ในรูปแบบ Play and Learn โดยสำนักงานกปร.ได้ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดทำโครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ขยายผลไปยังบริเวณ โรงเรียนในพื้นที่รอบโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริและในพื้นที่ห่างไกลโดยให้รถโมบายคันนี้ก็เป็นเหมือนกับโครงการเคลื่อนที่ของเรานะคะไปให้เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้เรียนรู้ตอนนี้เราก็ได้นำรถโมบายผ่านสื่อต่างๆไปให้แก่นักเรียนในโรงเรียนต่างๆแล้ว
ค่ะ
ยี่สิบแปด ครั้งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คนและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะดำเนินกิจกรรมโครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริอยู่สู่เยาวชนอีก ห้า กิจกรรมนะคะซึ่งกิจกรรมแรกก็จะเป็นการจัดประชุมคณะทำงานโครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชน กิจกรรมที่สองนะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริให้กับคณะครูผู้เข้าร่วมโครงการในเขตศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ค่ะ
กิจกรรมที่สามนะคะได้แก่การติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการสานต่อองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริของโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้รับสนับสนุนทุนดำเนินงานโครงการจำนวน สิบห้า โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมที่สี่ก็เป็นการส่งผลงานเข้าร่วมรับทุนสนับสนุนการดำเนินงานโครงการสานต่อองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะคัดเลือกผลงานของโรงเรียนที่ส่งผลงานเข้ารับทุนสานต่อองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำรินะคะประมาณ ยี่สิบ ทุนนะคะก็เราจะคัดเลือกโครงการที่ดีแล้วก็มีคุณค่าต่อสังคม
ค่ะ
แล้วก็เหมาะสมกับเยาวชนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ทุนเพื่อให้เขาเป็นกำลังใจให้ให้กับเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากเยาวชนแล้วนะคะเรายังมีการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและนักพัฒนาตามแนวพระราชดำรินะคะหรือที่เรียกว่านบร.
และพพรนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมให้แก่บุคลากรที่ปฏิบัติงานสนองพระราชดำรินะคะเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเสริมสร้างเอกลักษณ์คนกปรตัวคูณ
ค่ะ
ที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ยั่งยืนสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนต่อไปซึ่งปัจจุบันเรามีผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนบรทั้งหมดสิบสามรุ่นและหลักสูตรพพรสิบสองรุ่นซึ่งหลักสูตรนี้สำนักงานกปรต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะคะว่า สำนักงานเรามีคนแค่สองร้อยคนเราทำงานทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีเราฝึกอบรมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเอกชนมูลนิธิหรือสื่อมวลชนเพื่อช่วยการขยายผลการพัฒนาของเราเหล่านี้เนี่ยเราก็จะได้มาปีละประมาณร้อยกว่าคนเพื่อมาเป็นคนกปรตัวคูณในการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เราด้วยซึ่งอันนี้ก็ปีหนึ่งเรามีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนตอนนี้เราก็มีพันกว่าคนแล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากการพัฒนาคนแล้วเราก็ยังมีการพัฒนาในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริให้ได้รับการอนุญาตและขึ้นทะเบียนและจดแจ้ง มาตรฐานการผลิตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยสำนักงานกปรได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะหรืออย
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขในการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของโครงการโดยเราได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสามารถขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ได้มากกว่าหนึ่งร้อยสิบสามรายการซึ่งตอนนี้เราขึ้นทะเบียนเฉพาะในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาหกแห่งและศูนย์สาขาจำนวนสิบเก้าแห่งแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีประชาชนและวิสาหกิจที่เป็นเครือข่ายของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยซึ่งพอเมื่อเขาได้รับการต่อยอดตรงนี้แล้วนะคะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะนำสินค้าไปวางขายหรือจำหน่ายที่ไหนเนี่ยเราขายดีมากนะคะ
ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าตอนนี้เรื่องของโครงการพระราชดำริก็เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วแล้วในปีนี้ค่ะก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ แล้วตอนนี้ทางสำนักงานกปรได้มีเป้าหมายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเนี่ย
ค่ะในเป้าเป้าหมายสำคัญที่เราวางไว้นะคะก็คือเอ่อคงหนีไม่ไม่ได้ในเรื่องของพระราโชบายในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดมาปฏิบัตินะคะซึ่งในเรื่องของการสืบสานเนี่ยเราก็จะสืบสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริในการพัฒนาด้านต่างๆให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ตามพระราชดำริและวัตถุประสงค์ของโครงการที่วางไว้นะคะการรักษาก็คือการทำให้โครงการพระราชดำริต่างๆดำรงอยู่อย่างมีคุณภาพโดยการดูแลและบำรุงรักษาให้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นคงแข็งแรงเพื่อสร้างประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนและมีการต่อยอดคือทำให้ก้าวหน้าและได้ผลดียิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยการดำเนินงานโครงการ ได้ติดตามงานและนำข้อปัญหาต่างๆมาปรับปรุงพัฒนาและขยายผลให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะนอกนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้มีภาคีเครือข่ายความร่วมมือต่างๆที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยตอนนี้ภาคีเครือข่ายต่างๆก็ได้เข้ามาร่วมมือกับเราอีกหลายหน่วยงานนะคะเพื่อนำเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปต่อยอดขยายผลให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยประชาชนที่รับฟังอยู่ตอนนี้อาจจะอยากเข้าถึงข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารกับทางสำนักงานกปร.เพราะว่าข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องมาจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้อย่างเช่นสำนักงานกปร.แบบนี้ประชาชนสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะท่านเลขาคะ
ค่ะ ช่องทางที่ติดต่อได้สะดวกนะคะก็จะมี Facebook นะคะชื่อสำนักงานกไก่ปปรเรือจุดนะคะสำนักงานกปรค่ะแล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ YouTube ของสำนักงานกปรนะคะกไก่ปปรเรือจุดนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะสามารถติดต่อสื่อสารได้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้นะคะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริวันนี้ต้องขอบคุณท่านเลขามากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ